สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีสำหรับเรานะครับ พี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ปรากฏอยู่ในธรรมเยเรมีย์บทที่29ข้อ11ครับเป็นข้อพระคัมภีร์ที่พวกเรานั้นรู้จักกันเป็นอย่างดีครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าตรัสว่าเรารู้แผนงานซึ่งเรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้าโปรดฟังอีกครั้งครับ พระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า พี่น้องครับคนที่พระเจ้าใช้การได้นั้นต้อง ถวายตัวการถวายตัวเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่อันบริสุทธิ์นั้นก็แน่นอนครับมีอยู่3ประการก็คือเป็นเครื่องบูชาการที่เป็นเครื่องบูชานั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องถวายให้กับพระเจ้าปรนนาตัวนะครับ มีชีวิตอยู่ก็คือยังไม่ตายครับ ในขณะที่เครื่องบูชาในพระคัมภีร์เดิมนั้นแท้จริงแล้วต้องตายก่อนแต่เราสามารถถวายตัวได้ขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ครับ และ ประการที่3คือบริสุทธิ์บริสุทธิ์ก็คือมีชีวิตที่บริสุทธิ์ปราศจากตำหนิริ้วรอยมลทินใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น3ประการนี้นะครับคือสิ่งที่ เป็นลักษณะของผู้ที่ถวายตัว วันนี้เราจะมาดูครับว่าการถวายตัวนั้นเป็นแผนการที่ดีของพระเจ้าเป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพียงครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น ไม่ได้อยู่ที่เราเริ่มต้นอะไรอย่างไร แต่ สิ่งสำคัญก็คือการที่เราทำให้เสร็จ นี่ครับคือความสำคัญอยู่ตรงนี้ เราต้องทำให้สำเร็จเมื่อเราเริ่มต้น และพระคัมภีร์เมื่อวานนี้ผมจบลงด้วยการที่เราเองนั้นจะต้องระมัดระวังทำทุกสิ่งเพื่อถวายเกียรติพระเจ้า และเราจะต้องเริ่มต้นทำและทำให้มันสำเร็จแต่ผู้ที่เริ่มต้นจริงๆคือพระเจ้า พี่น้องครับ หลายๆคนนะครับเริ่มต้นอย่างรวดเร็วแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ แต่สำหรับคนบางคนนะครับเริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไป และสัตย์ซื่อยืนหยัดมั่นคงไม่ท้อ ไม่ถอย เขาจะสามารถทำให้สำเร็จได้ สิ่งนี้เกิดขึ้นจริงในที่ทำงานของเรานะครับ มีคนเข้ามาทำงาน มีคนที่เข้ามาควบคุม แต่คนงานที่มีอิสรภาพ ที่สมัครใจ ที่เป็นผู้ที่อาสา เขาสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องมีเครื่องมือควบคุมหรือไม่ต้องมีคนควบคุม เมื่อเราเจอคนแบบนี้พี่น้องครับเราได้เรียนรู้อะไรจากเขา ก่อนที่เราจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีนะครับ เราก็ให้ตำแหน่ง ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจกับเขา หลังจากนั้นพวกเขาต้องออกไปทำงานที่อื่น เพราะอะไรครับเพราะพวกเขาไม่ยอมอยู่ในระบบ ไม่ยอมอยู่ใต้สิทธิอำนาจ แม้ว่าพวกเขาจะมีของประทานและมีพรสวรรค์ แต่ไม่มีหัวใจท่าทีและวิญญาณที่ถูกต้อง เนี่ยครับคือคนที่ทำงานของพระเจ้าคนที่รับใช้พระเจ้า แท้จริงแล้ว การรับใช้พระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ดี และในการรับใช้พระเจ้าของเราทั้งหลายแต่ละคนนะครับ ล้วนแล้วแต่อยู่ในแผนการของพระเจ้าแผนการที่ดีที่พระเจ้ามีไว้สำหรับพวกเรา อย่างที่ผมได้เรียนไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ คนที่มีหัวใจคนที่มีใจ พี่น้องครับเราสามารถที่จะไม่ต้องควบคุมเขาเขาก็ทำงานให้ได้ คนแบบนี้ครับ เราสามารถที่จะมอบหมายงานให้ตำแหน่งที่ดี ให้ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจให้กับเขาได้ ในทางกลับกันครับ บางคนที่เรียนรู้ได้ช้า เมื่อทำงาน เราก็ไม่รู้ว่า เขาจะรับงานหรือเขาจะทำงานได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาเรียนรู้ได้ช้ามากเขาไม่พัฒนา พวกเขาดูเหมือนจะไม่เป็นที่ ไม่เข้าใจในงานหรือบางครั้งอาจจะมีทัศนคติที่ดื้อรั้นหรือไม่เชื่อฟัง พี่น้องครับ แต่ก่อนที่เราจะทำอย่างนั้น เราควรจะต้อง ขอพระเจ้าประทานสติปัญญากับเรา ให้เรามั่นใจว่า ไม่ใช่เขา บางครั้งพระเจ้าอาจจะยอมให้เขาที่จะทดลองงาน ยอมให้เขาที่จะฝึกฝน เป็นเรื่องที่ว่าให้เวลากับเขาอีกสักหน่อยหนึ่ง เราต้องอดทนกับคนที่ไม่เหมาะสม พอสมควร เราต้องอดทนกับคนที่ไม่ยอมพัฒนาพอสมควร เราจะต้องมอบความรักกับเราพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีจุดที่จบครับ จุดที่เรียกว่าจบ เพราะอะไรครับเพราะว่า ในพระคัมภีร์เราเห็นอุปมาอุปไมยของทาส ทาสที่ดีและสัตย์ซื่อและทาสที่เลวและชั่วช้า นั่นคือสิ่งที่บอกว่าในที่สุดต้องจบเพราะอะไรครับ เพราะ ในที่สุดแล้ว เราจะต้อง รู้ว่าเขาเป็นอย่างไร เขาเหมาะสมกับงานนี้หรือเปล่า เขาเป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้จริงหรือเปล่า บางทีเราไม่ได้ วางคนไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้องเราไม่ได้ put the right man on the right job พี่น้องครับ นี่เป็นสิ่งที่เราเองนั้นจะต้องตระหนัก เวลาที่เราขอให้ใครมารับใช้พระเจ้า และตัวผู้ที่ถูกขอ เราก็ต้องเรียนรู้ครับว่า นี่คือแผนการของพระเจ้าในชีวิตของเราหรือเปล่า เพราะว่าแผนการนั้นเพื่อสวัสดิภาพครับไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ ฉะนั้น หลายครั้งทีเดียวมีหลายคนท้อแต่เขาไม่ถอยนะครับ เขา ล้มแต่เขายังลุกขึ้นมาอีก และเราจะเห็นนะครับการล้มบนหนทางสู่ความสำเร็จนั้น มันจะล้มกี่ครั้งก็ไม่สำคัญ แต่ ไม่ว่าจะล้มกี่ครั้งก็ตาม เหมือนอย่างที่พระธรรมสุภาษิตได้กล่าวไว้ครับ เพราะคนชอบธรรมล้มลง7ครั้งแล้วก็ลุกขึ้นอีก เพราะคนชอบธรรมล้มลง7ครั้งแล้วก็ลุกขึ้นอีก พระคัมภีร์ตอนนี้มีความหมายอะไรกับเราไหมครับ หลายครั้งเราก็ล้มหลายครั้งเราก็ท้อ แต่เราก็ต้องลุกขึ้นมา เราก็ต้องสวมพลังฤทธิเดชที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผมอยากหนุนใจนะครับว่าพระเจ้า ทรงมีแผนการที่ดี กับชีวิตของเราแต่ละคน เป็นเป้าหมายใน ชีวิตของเราที่พระเจ้าตั้งไว้ เป็นที่น่าเสียดายเสียใจนะครับ สำหรับคนบางคน แผนการของพระเจ้าไม่ได้สำเร็จในชีวิตของเขา เพราะเขานั้นไม่ยอม เขาไม่เชื่อฟัง แม้ว่าจะมีคนมาบอกเขาล่วงหน้า ถึง การที่พวกเขาจะต้องถูกเรียกถูกเลือกจากพระเจ้า เขาจะต้องออกมาปรนนาตัว ต้องถวายตัวเป็นเครื่องบูชา ที่พระเจ้าพอพระทัย แม้ว่าจะมีคนที่พูดและเชิญชวนแบบนั้น เหมือนกับ พระเจ้ากำลังพูดกับเขา สิ่งนั้นคือความปรารถนาของพระเจ้า แต่เขาไม่ได้ตอบสนองครับ ก็แสดงว่า มันไม่ได้หมายความว่ามันต้องเป็นไปตาม ที่พระเจ้าได้วางไว้ เพราะอะไรครับเพราะว่าเราเองนั้น ถ้าหากเราไม่ร่วมมือกับพระเจ้า เดินไปในทางตรงกันข้าม เราก็ไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์หรือแผนการที่ดีแผนการที่ เพื่อสวัสดิภาพของเราเกิดขึ้นได้ นี่จึงเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ พระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของเรา แต่ถึงกระนั้นก็ดีเราเองนั้นก็มีส่วนครับมีส่วนที่จะทำให้แผนการนั้นเป็นจริงและสำเร็จ พระเจ้า พระองค์ได้ให้เกียรติเรานะครับ ในการที่พระองค์จะทำงานของพระองค์ผ่านเรา แต่มันคงจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่ร่วมมือไม่ตอบสนองต่อการทรงเรียกขององค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับงาน แรกที่เราต้องทำคือการเชื่อฟัง การเชื่อฟังครับ และเมื่อเชื่อฟังมันก็แสดงออกมาเป็นพฤติกรรมที่เกิดความร่วมมือร่วมไม้กัน ร่วมมือกับพระเจ้าในทุกๆวันในทุกๆทาง เพื่อพัฒนาศักยภาพของเรา เราควรจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในแต่ละวัน พี่น้องครับ เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตในการรับใช้พระเจ้า ทุกวันนั้นเราต้องเติบโตขึ้นครับทุกวันนั้น เราต้องมีเป้าหมายชีวิตชัดเจน เรา สามารถค้นพบว่าอะไร เป็นสิ่งที่พระเจ้าเรียกเรา เราสามารถ ค้นพบอะไรบางอย่าง ที่เราจะก้าวหน้ากว่าจุดที่เราอยู่ใน เมื่อวานนี้ และในวันนี้ สิ่งที่เราต้องเข้าใจครับพี่น้องครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่า ไม่มีใครหรือมนุษย์คนไหนบนโลกนี้ที่สนใจพัฒนาศักยภาพ ให้กับเรา โดยที่เขาจะทำแทนเราทั้งหมด มันเป็นไปไม่ได้ครับ อาจจะมีคนสนใจจะพัฒนาชีวิตของเรา แน่นอนครับ เราก็ต้องการช่วยให้คนอื่นมีศักยภาพที่สมบูรณ์ เราต้องการพัฒนาคนอื่นด้วยเหมือนกัน แต่สิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นน้องเลี้ยงหรือพี่เลี้ยงใครจะเป็นพี่เลี้ยงใครจะเป็นน้องเลี้ยงก็แล้วแต่ สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือ ไม่มีใครทำงานแทนเราได้ ไม่มีใครทำแทนเราได้ ฉะนั้นพี่เลี้ยงเองก็ต้องพัฒนา น้องเลี้ยงเองก็ต้องพัฒนา ไม่มีใครทำแทนได้นอกจากตัวเอง แต่สำคัญที่สุดครับก็คือ เราเองนั้นจะต้อง พึ่งพาพระเจ้าและขอกำลังที่มาจากพระเจ้า เราแต่ละคนต้องพัฒนาศักยภาพ ความสามารถของเรานะครับ เราแต่ละคน เราต้องค้นหาของประทาน และความสามารถนั้นที่พระเจ้าประทานมาให้พบให้เจอ เจออะไรครับเจอว่าอะไรที่เราสามารถทำได้เป็นของประทานของเราทำแล้วเราชอบทำแล้วเราถนัดทำแล้วเราสบายใจมีสันติสุขทำแล้วเกิดประโยชน์ต่อแผ่นดินของพระเจ้าทำแล้วพระเจ้าพอพระทัย อะไรก็ตามทุกอย่างครับที่สามารถทำได้ เราต้องพยายามเรียนรู้ ในการรับใช้พระเจ้านะครับ เราต้องเข้าสู่กระบวนการการพัฒนาของประทาน ความสามารถพิเศษเหล่านั้นครับ ให้มีศักยภาพสูงสุด และนั่นคือแผนการเพื่อสวัสดิภาพในชีวิตของเราที่พระเจ้าประทานให้ พระเจ้ามีแผนการสำหรับเราทั้งหลายแต่ละคนนะครับ เป็นแผนการที่ดี เป็นแผนการที่ไม่ธรรมดา เป็นแผนการที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แผนการทั่วๆไป เป็นแผนการที่ตื่นเต้นและท้าทายครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่าน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้ข้าพเจ้าหลายได้เรียนรู้ถึง แผนการของพระองค์เพื่อข้าพงหลาย จะมีแต่สวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ แต่ ข้าพงทั้งหลายจะต้องร่วมมือกับพระองค์ ในการพัฒนา ในการแสวงหาของประทาน ในการดูแลสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ เพื่อศักยภาพของข้าพงทั้งหลายนั้น จะได้รับการเสริมสร้างพัฒนา และมีทักษะชีวิต ทักษะการรับใช้ที่พระองค์พอพระทัย ขอการจัดเตรียมของพระองค์มาถึงชีวิตของข้าพงหลาย ที่จะพัฒนามากยิ่งขึ้น จะเรียนรู้วินัยฝ่ายวิญญาณ จะเรียนรู้วิธีการคิด แบบพระคัมภีร์ จะเรียนรู้สิ่งดีต่างๆที่พระเจ้าเตรียมไว้ เพื่อแผนงานของพระองค์ จะสำเร็จ กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
Lord, your love shines over life of mine with power, peace, and joy divine. For your love so tender to light up my heart. In darkness and light, in laughter or tears, when no one comes, my Lord still hears. New life, hope that you give, thus in you I live. How can I love you? How can I praise? How can I thank you? 'Cause you're so great. I want to serve you. I want to praise. I want to thank you. 'Cause you're my Lord. In darkness and light, in laughter or tears, when no one comes, my Lord still hears. New life, Hope that you give, 'cause in you I live. How can I love you? How can I praise? How can I thank you? 'Cause you're so great. I want to serve you. I want to praise. I want to thank you. 'Cause you're my Lord. Although I'm only a child today, Lord, help me to grow each day to be like you, Jesus, to serve you with my life, to serve you with my life.